สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมารู้จักกับพืชสมุนไพรนะครับ แล้วก็เป็นผักได้ด้วยนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ก็คือว่านตูบหมูบนะครับ ก็จะเป็นชื่อเรียกภาษาอีสานนะครับ ส่วนภาษากลางและชื่อสามัญนะครับ ก็จะเรียกกันว่าต้นเปราะป่านะครับ ก็จะเป็นพืชล้มลุกนะครับ จะแตกใบในช่วงปลายเมษานะครับ ถึงพฤษภานะครับ ก็จะเป็นช่วงเข้าหน้าฝนนั่นเองนะครับ แตกเป็นใบขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ประมาณสิงหาคมจะมีดอกออกมานะครับ แล้วพอถึงหน้าหนาวนะครับ ก็จะยุบไปนะครับ ใช้เป็นพืชผักก็ได้นะครับ คือใบของเปราะป่าหรือว่าตูบหมูบนี่ครับนำไปกินจิ้มน้ำพริกได้นะครับ ก็จะมีรสชาติเผ็ดร้อนสามารถนำใบของเขาเนี่ยครับไปซอยไปหั่นละเอียด เพื่อไปประกอบอาหารนะครับ ดับความคาวของอาหารได้นะครับ ว่านตูบหมูบก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ เป็นกลิ่นที่เฉพาะตัวนะครับ นอกจากสามารถทำประกอบอาหารคือกินกับน้ำพริกได้แล้ว และก็หั่นเป็นเครื่องประกอบอาหารได้แล้ว ยังสามารถเป็นยาได้ด้วยนะครับ โดยหัวของเขานี่ครับจะสามารถตำมาพอกแผลนะครับ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับ โดยใช้หัวนะครับ ใช้ไปทำลูกประคบนะครับ ประคบร้อนนะครับ ก็จะด้วยกลิ่นของเขาก็จะเป็นช่วยให้ผ่อนคลายนะครับ สามารถแก้ไอและก็เจ็บคอได้ด้วยนะครับ ส่วนการปลูกนะครับ แนะนำให้ปลูกในกระถางที่มีลักษณะเตี้ยนะครับ บานกว้างออกนะครับ หรือจะใช้กระมังเก่ามาเจาะรูก็ได้นะครับ แล้วก็ปลูกนะครับ เขาจะยุบนะครับ เวลาหน้าหนาวนะครับ ยุบไปก็จะหัวก็อยู่ในนี้นะครับ พอเวลาถึงหน้าฝนนะครับ เขาจะแตกขึ้นมาเป็นต้นเหมือนเดิมนะครับ งั้นถ้าเราปลูกไว้เราอย่าเผลอคิดว่าต้นมันตายแล้วเอาไปทิ้งนะครับ ก็มันจะอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวก็แตกเป็นต้นขึ้นมาใหม่นะครับก็เวลาเลี้ยงดีให้ไว้ที่ชื้นๆนะครับ ไว้ในร่มรำไรนะครับ วันนี้ก็แนะนำให้รู้จักกับว่านตูบหมูบนะครับ ต้นไม้สมุนไพรนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ ลากันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ